กลับไปที่บรรยากาศของคณะกรรมาธิการการคมนาคมของวุฒิสภานะครับเมื่อวานนี้ก็รับยื่นหนังสืออีกหนึ่งเรื่องจากในส่วนของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยขอให้มีมาตรการดำเนินการทางกฎหมายสำหรับรถขนส่งที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานคณะกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภารับยื่นหนังสือจากนายพีรพัฒน์จิรวัฒนเอกนายกสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเพื่อขอให้แก้ไขรถบรรทุกนะครับที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดโดยนายพีรพัฒน์กล่าวว่าปัญหาการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดไว้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานและยังไม่สามารถแก้ไขได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยรถบรรทุกที่จดทะเบียนกับกรมขนส่งทางบกในประเทศไทยปัจจุบันมีจำนวนกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคันและจากการสำรวจพบว่าใน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคันนั้นมีรถบรรทุกคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถบรรทุกทั้งหมดและเป็นรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายได้กำหนดไว้ดังนั้นหากไม่สามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้อย่างจริงจังจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยและจะสร้างความเหลื่อมล้ำด้านการแข่งขันภาคขนส่งและโลจิสติกส์ด้วยด้านประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมกล่าวว่าจะรับเรื่องดังกล่าวนะครับไว้พิจารณาในชั้นกรรมาธิการและจะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐเอกชนได้เข้าชี้แจงหารือต่อไปเพื่อหามาตรการแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวซึ่งในแต่ละปีของประเทศไทยต้องเสียงบประมาณในการซ่อมแซมถนนค่อนข้างสูงดังนั้นมองว่าการแก้ไขปัญหาดังกล่าวคือการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยกับการปฏิบัติครับ นอกจากนี้ประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมยังกล่าวเพิ่มเติมว่าต้องการให้สมาคมสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยประชุมหามาตรการในเรื่องของการบริหารจัดการปัญหาดังกล่าวในเบื้องต้นเพื่อรวบรวมและเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นได้โดยเร็วต่อไปครับ
พิจารณาในแง่ของกฎหมายกฎระเบียบ นะซึ่งเขาก็เสนอว่าอยากให้เอาผิดต่อ เจ้าของรถเจ้าของกิจการด้วยนะไม่ใช่เอาผิดเฉพาะ ผู้ที่ขับรถไปนะผู้ที่ว่าจ้างนะผู้ที่เป็นเจ้าของบริษัทอาจจะต้องรับผิดชอบด้วยอันนี้ก็ต้องดู ข้อกฎหมายดูทางปฏิบัติว่ามันจะ ทำได้แค่ไหนอย่างไร